มาอัปเดตนะครับ ต่อสองนะครับ ตัวนี้เป็นต่อสองนะครับ หลายคนว่าต่อสองมันบ่ใหญ่นะครับไม่ใหญ่นะครับอยู่นี่ เอามาได้เดือนหนึ่งแล้วนะครับ ใหญ่นะครับหางนี่หูแบบหน่อยนะครับ ตัวนี้ทิดจองนะครับ เป็น อยากได้ ห่างๆนะครับ เลยเอาไว้นะครับ ต่อสองนะครับตัวนี้ เอามาได้เดือนเดียวนะครับเอามาวางเขาสากนะครับหังนี่ นี่เป็นต่อสองนะครับ หูหน่อยนะครับถ้ามันแกนเต็มขนาดนั้น งามนะครับหังนี่ กลมดีนะครับ ไปได้เดือนหนึ่งนะครับหังนี่ หลายคนว่าบ่ใหญ่ใหญ่นะครับต่อสองนะครับ ตอนแรกผมไป อัดนะครับ เริ่มแรกนะครับ อัดน้ำมันนะครับ เอาลงมาละ ห้างมันแตกนะครับ ห้างมันแตกก็เลยแกะเอาดางมันนะครับเอาเองกับมือเลยนะครับ ไปป้าไว้ประมาณ3 อาทิตย์นะครับไปเบิ่งใหม่เพิ่นกอนะครับเพิ่น แต่ว่าเพิ่นกอห้างเดียวนะครับ ห้างเดียวกับกลมงามเกือบซ้ำเก่านะครับ ประมาณ3 อาทิตย์ไปอัดเอานะครับอัดเอาใหม่นะครับเมียมาประมาณ20-30นี่แหละครับ30 โตนะครับโบราณนะครับตอนน้ำมานะครับพี่แหลวก็ว่ามันจิบ่ใหญ่นะครับ หลังจากหันใหญ่นะครับ ที่แรกก็บ่ใหญ่นะครับ พ่อต่อเอามาเลี้ยงนะครับมันงามันหักนะครับ งามันหักปั๊บ ผมได้เกะเอาห้างนั่นนะครับพากันมาอยู่ห้างนี่บ้านนี่ ใหญ่นะครับเรียกว่ามันเป็นน้ำส่งผลน้ำตัวนั้นบ่จัก นะครับ ต่อสองนะครับเป็นรังต่อ นะครับหลายคนว่าบ่ใหญ่ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่นะ ผมพิสูจน์มาแล้วใหญ่นะครับเอาเองกับมือนะครับเพราะว่าต่อสองก็เฮ็ดเองกับมือนะครับ ห้างนะ เอาลงมาแล้วมันแตกมันตอดเนาะนะครับเมนึงเลยแกเอา ด่างมากินนะครับมันได้อยู่3 ถาดนะครับตอน แก้วเบิดนะครับ แบบบ่ได้เลือขวนเลือหยังนะครับเอาลงมาตัดลงมาแล้วมันแตกนะครับมันตอดเนาะนะครับ ตอนนั้นนะครับ เลยเกเอา ด่างมันมานะครับ ใหญ่ครับผม หลายคนว่าบ่ใหญ่ใหญ่นะครับผมอัปเดตให้เบิ่งแล้วนะครับ ต้องพิสูจน์เองนะครับที่แรกว่าจะเอามาไว้ว่าจะลองเบิ่งว่ามันจะใหญ่หรือไม่ใหญ่นะครับหางนี้ รู้สึกว่าใหญ่นะครับเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับงามครับ กลมงามนะครับ แต่มันแก่ก็ได้หลายเติบมันใหญ่นะครับ ดูในกล่องอาจจะบ่ใหญ่นะครับ แต่ว่าตัวจริงมันใหญ่นะครับ ถือว่าใหญ่นะครับ มันก่อนะครับ เป็นต่อสองนะครับ ขณะที่มันก่อสองฮังสามฮังน่ะบ่ใหญ่ครับ ผมลองนะ ตัวนั้นบ่ใหญ่ ฮังครับ ตัวนั้น ที่มันตัวมันก่อฮังเดียวนี่ใหญ่ครับ บ่เชื่อลองเบิ่งนะครับ ผมพิสูจน์เองกับมือกับตานะครับ เห็นกับตานะ พิสูจน์เองนะครับ เอามาได้เดือนเดียวนะครับ ฮังนี่ เอามาหล้าๆ เลยนะครับ ช่วงเข้าสร้างนะครับ ตัวนี้ ได้เดือนหนึ่งนะครับ ครบเดือนนะครับ ครบเดือนเลยล่ะครับ ฮังใหญ่ครับผม มาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ ฮูก็น้อยๆ งามครับ ฮัง ก็มันจูดก็มันเอาแบบ โอ้ สุดยอดแล้วนะ ฮูแบบฟินนะครับ แม่ก็เที่ยวบ่หลายนะครับ แบบนี้ลูกเต็มนะครับ คันมันแก่นะครับ งามครับผม อัปเดตให้เบิ่งนะครับ ปะไว้นะครับ ฮังนี่เพิ่นมาให้ไว้นะครับ 1,000 นะครับ เลยเอาไว้นะครับ ถ้าเพิ่นบ่มาให้ไว้นี่เว้ย แก่แล้วนี่ งามครับผม ฮังนี่ มาอัปเดตให้ดูนะครับ เสี้ยนต่อนะครับ ว่าหลายคนว่ามันบ่ใหญ่นะครับ ใหญ่ครับผม พิสูจน์เองแหละครับ ใหญ่ครับผม ใหญ่ อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามนะครับ ช่องมินิคนหลังคันนะครับ เข้าไปเบิ่งให้เด้อครับ เสี้ยนต่อนะครับ หลายคนว่าบ่ใหญ่นะครับ พิสูจน์เองครับ ใหญ่ครับ มันมีฮังเดียวนะครับ ต่อสอง ถ้าบ่จูดนะครับ แกะเอาด่างก็เอาหยังใหญ่ครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ มักกะไลค์ ถืกใจก็แชร์นะครับ ช่องมินิคนหลังคันนะครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ พามาอัปเดตฮังต่อสองนะครับ ครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ มาตรฐาน